ก็เลย
ต้องล็อกตัวไว้ก่อน
ล็อกเพราะแกเต้นเหยียบแมงสาบได้ดีมากนะครับอย่างที่คุณแจ๊คคุณแจ๊ดบอกไว้เมื่อวานนี้
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆวันนี้มีเพลงมาฝากอีกแล้วครับตอนนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาพบกับคุณเฉลิมพลมาลาคำครับ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
รถเบรกรถเบรกรถเบรก
โอ้ย
ถ้าเกิดว่า5 ปีไปแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับคนมารถเบรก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 
ว้าวปุยฝ้ายนุ่มนุ่มเหมือนความนุ่มของ MamyPoko Pants Extra Soft ให้หนูหนูได้สวมใส่ความอ่อนโยนดุจปุยฝ้ายนุ่มผิวสบาย Extra Soft
อยากผิวดูกระจ่างใสสวยหมดจดแบบเต้ยไหม ลอง Olay Natural White แบบเต้ยสิ
ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ ปรับผิวให้ดูกระจ่างใสขึ้น ให้ผิวดูกระจ่างใสสวยหมดจด แบบหลอดลดพิเศษเพียง 79 บาทถึง 30 มิถุนายนนี้
คุณลองสูตรใหม่ดีที่สุดของ Breeze Power แล้วหรือยัง ฉลากคูโหมดโดยองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกโทร 021419790
สวัสดีอีกวันหนึ่งเลยนะคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และก็ต้องขอต้อนรับคุณเฉลิมพลมาลาคำเป็นวันที่สอง เมื่อกี้ฟังเพลงนะครับเป็นหมอลำเป็นภาษาอีสาน
ครับ
ค่ะ
แต่มันมีคำที่มันเป็นคำเฉพาะแล้วผมแปลไม่ออก
สะดุดหูด้วย
สะดุดหูด้วย
ตรงไหนฮะ
บักจอบหลอยครับ
อ๋อจอบหลอยบักจอบหลอย
มันยังไงคะบักจอบหลอยเนี่ย
จอบหลอยนี่คือ แอบครับแอบไป
แอบไป
ครับแอบไป
บักจอบหลอยก็คือคนที่ชอบแอบหนีเมียหนีแฟนไปเที่ยว
ใช่ใช่ครับ
ไม่บอกคุณเฉลิมพลนี่เคยเป็นบักจอบหลอยไหมครับ
เรื่องนี้มันไม่สามารถที่จะตอบได้นะตอนนี้ครับ
มันนานมาแล้ว
อ๋อครับผมไม่พี่ไม่ยอมตอบนะครับ
ตอบไม่ได้ครับ อยู่ที่ดุลยพินิจของคนที่จะพิจารณา บางเรื่องบางเพลงก็เป็นการที่ต้องมีประสบการณ์
อือหือ
เขียนขึ้นมาได้ก็ต้องรู้บ้างครับ
คุณเฉลิมพลก็บอกว่าต้องมีประสบการณ์มาก่อนด้วย
ครับครับ
เอาไงเป็นเงี้ยคะเพราะว่าดิฉันในนามผู้หญิงนี่ก็ไม่ชอบนะคะจะมีบ้านเล็กบ้านน้อยอะไรเนี่ยฮะนี่ของขึ้นนะคะเนี่ย
คื อตอบจริงๆเลยครับคือปกติผู้ชายทุกคนเนี่ยนะครับผมว่า
ยังไงฮะ ค่ะ
99.9 ฮะ
มีผู้ใหญ่เคยบอกผมว่าของแบบนี้นะครับผู้ชายเราเนี่ยไม่มีคำหรอกครับว่าดีขึ้น
ครับ
จะมีแต่คำว่าเนียนขึ้นเท่านั้นเอง
ครับ
ครับ วันนี้เรามีสองสามีภรรยานะครับคุณเฉลิมพลครับ
ครับผม
เนี่ยไอ้เรื่องนี้แหละค่ะ
เขามาพูดถึงว่าทำไมผู้หญิงถึงได้ขี้หึงทำไมผู้ชายถึงได้เจ้าชู้
ครับ
มาพบดีกว่าอยากดู
ครับผมมาพบกับคู่สามีภรรยาเราเลยครับ
เฉลิมพลทางนี้ แต่งตัวสวยนะ
ครับผมไม่ใช่ครับ
อันนี้พี่เฉลิมพลเหรอคะ
ครับครับผม
ตกใจหมดเลยนึกว่างูแสงอาทิตย์
ไม่เคยเห็นใช่ไหม
มายืนเลื่อมอะไรอยู่ตรงนี้ครับคุณพี่
ก็ยืนรอนานแล้ว
ไปไปมาเห็นใส่
แว่นตามาเลย
อ๋อมองไม่ค่อยชัดใช่ไหมคะ
พี่เห็นชุดนี้นึกว่าไปกินเหล้าขาวแถวตู้ลำโพงแล้ว
คล้ายๆใช่ไหมคะ
ใช่
เขาตากไว้เอามาพอดีค่ะ
จ้า
นี่แล้วสองคนแต่งงานกันนานเท่าไหร่แล้วครับ
ก็แต่งงานกันนะคะแต่งงานกันนานเลยไม่เข้าใจเหมือนกันผู้หญิงผู้ชายในเวลาแต่งงานกันใหม่ๆเวลาผู้ชายกลับมาจากทำงานผู้หญิง ก็ซื้อหมามาเลี้ยงผู้ชายกลับมาจากทำงานหมาก็เห่าอยู่หน้าบ้านห้องห้องห้อง พอผู้ชายเดินเข้าประตูผู้หญิงก็เอาผ้าเช็ดตัวมาให้คบกันไปสัก10 ปีแปลกมากค่ะพอผู้ชายเดินมาถึงบ้านหมาคาบผ้าเช็ดตัวมาให้เมียยืนเห่าอยู่หน้าบ้าน อะไรแบบนี้นี่แหละคะเขาว่าผู้ชายรักกันใหม่ๆกับผู้ชายรักกันนานๆกับผู้หญิงเนี่ยเปรียบเสมือนหนังเกาหลีรักกันใหม่ๆเนี่ยก็เหมือนชื่อเรื่องกับเจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายเย็นชาพออยู่กันมานานสัก10 ปีเปลี่ยนชื่อใหม่เลยดีกว่าค่ะ
เป็นอะไรคะ
เจ้าหญิงท้องลายกับเจ้าชายหัวเถิก มันเป็นอะไรกันซะอย่างนี้
วันเวลามันผ่านไปแล้วนะครับ
นะคะแล้วเวลาผู้ชายเนี่ยชอบจะมีกิ๊กอยู่เรื่อยเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
จริงหรือเปล่า
ครับ
จริงหรือเปล่า
นี่คุณกำลังจะหวานเสน่ห์กับพี่
ก็เห็นอยู่นะ
เห็นหรือเปล่าคะ
ตัวเองก็เคยไปไม่ใช่เหรอ
บ้าตัวเองตุ๊ดอะไรไม่รู้โอ้โหตบแรงๆอะ โอ้โหเอาสะซนเลยมั้งเนี่ย
มันดักไง
อยากจะถามหน่อยคือว่า
ลองถามดู
คุณบีมคะเคยไหมเคยนอกใจแฟนไหม
ถ้าจะนอกใจหรือว่าจะมีบ้านเล็ก
เคย ไหมถามว่าเคยนอกใจแฟนไหม
ไม่เคย ไม่มีแฟน
ต่อหน้าไฟเนี่ยเฮ้ย
ต่อหน้าไฟก็ไม่เคย
ไม่เคยมีแฟนดูได้ยังไงอะผู้ชายเวลาจะมีกิ๊กเนี่ย
มีพิรุธ
มีพิรุธเหรอจะเปลี่ยนไปจากคนละคนเลย
กลับบ้านดึกเอาอกเอาใจผู้หญิงเป็นพิเศษ
โอ้ขอบพระคุณมากค่ะมีแฟนไหม
ไม่มีค่ะ
ต่อหน้าไฟค่ะ
เวลาแฟนเรามีกิ๊กเนี่ยเราจับได้ยังไงอ่ะ
ก็จับไม่ได้ค่ะ
อ๋อแสดงว่ามีโอเค
โกนหนวดด้วยความเรียบและลื่นสบายกับ Gillette Mark 3 แล้วโลกของคุณจะเปลี่ยนไป Gillette Mark 3 ที่มีชื่อเสียงเพราะมีสารเคลือบใบมีดเหมือนเพชร ให้คุณระคายเคืองน้อยกว่า ให้คุณประหลาดใจกับราคาเพียง 149 บาท
ไปเมืองนอกทีไร กินแกงเผ็ดไทยไม่อร่อยเลย ไม่น่าเชื่อว่ารอยไทยจะมีวิธีทำตามสูตรโบราณครบเครื่องทีเดียว ตั้งแต่เครื่องปรุงน้ำพริกแกง เขาก็เลือกสรรพิถีพิถันผัดจนหอมด้วยหัวกะทิ ปรุงรสกำลังดี ได้ทั้งสีได้ทั้งกลิ่นได้ทั้งรสไม่ว่าอยู่ที่ไหน ก็จะได้กินแกงไทยอร่อยแน่ๆรอยไทยถูกใจคุณชาย
อัมพลฟู้ด
อยากผิวดูกระจ่างใสสวยหมดจดแบบเต้ยไหมลอง Olay Natural White แบบเต้ยสิ
ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ ปรับผิวให้ดูกระจ่างใสขึ้น ให้ผิวดูกระจ่างใสสวยหมดจด แบบหลอดลดพิเศษเพียง 79 บาทถึง 30 มิถุนายนนี้
จ๊ะเอ๋ มะปรางแต่งตัวแบบนี้ไม่ได้มารำแก้บนนะคะ แต่ถ้าเกิดอยากรู้มะปรางทำอะไร อย่าลืมติดตามรายการก่อนบ่ายคลายเครียดตอนเมืองลับแลค่ะ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
วันละ 3 เวลาเช้ากลางวันและก่อนนอนเพื่อสุขภาพฟันที่ดีที่สุดตลอดไป ผงหอมศรีจันทร์เคล็ดลับผิวเนียนคู่คนไทยมากว่า 60 ปี สบู่ไหมทอง สบู่ลดสิวฝ้าจุดด่างดำอย่างเป็นธรรมชาติต้องสบู่ไหมทองเท่านั้น และวันนี้นะครับผู้แข่งขันสามารถเลือกชุดคำถามได้จากผงหอมศรีจันทร์ทั้ง 4 แผ่นป้ายครับ ให้น้องเจนเลือกครับ
ผงหอมศรีจันทร์หมายเลข2ค่ะ
ผงหอมศรีจันทร์2นะครับ และคำถามของเราก็คือ นอกจากจะมีวงดนตรีนะครับ เป็นของตัวเองแล้ว คุณเฉลิมพลยังมีธุรกิจอีกอย่างหนึ่งถามว่าธุรกิจนั้นคืออะไรครับ ระหว่าง 1 เปิดรีสอร์ทครับ หรือว่า 2 ครับ เปิดค่ายมวยครับ
กำยำขนาดนี้นะคะ คงไม่มีใคร ที่จะมีราศีเท่ากับพี่เฉลิมพล ฉันไปรู้มามีนักมวยหลาย หลายคนค่ะ คนแรกรู้สึกว่าจะเป็นม่อนม้วยสิทธิ์มาลคำ เชื่อดิฉันแหละค่ะ เปิดค่ายมวยค่ะ
เอาล่ะครับ เปิดค่ายมวยหรือว่าเปิดรีสอร์ทกันครับพลิกคำตอบครับพี่ก่อนเลยครับ
น่าจะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายครับ ดูแล้วลักษณะพี่เขากำยำล่ำสันแล้วก็ดูฟิตแข็งแรง
กล้องอะครับ
ก็จริงๆแล้วก็เดาแต่คิดว่าถ้าเกิดเปิดรีสอร์ทมันควรจะต้องใช้เวลาไปดูแลกิจการเยอะ น่าจะเป็นค่ายมวยนะครับ
ครับน้องเจนครับ
เหมือนสองคนที่พูดมา
เหมือนสองคน
จบเลยนะอ่ะบีม
ผมคิดว่าพี่เขาน่าจะมีหัว art ในเรื่องนี้ น่าจะเป็นรีสอร์ทครับ
แต่ละคนก็มีเหตุผลของตัวเอง แต่คนที่จะตอบได้คือคุณเฉลิมพลเท่านั้นครับ
ถามคุณเฉลิมพลกันเลยนะคะ ธุรกิจอีกอย่างหนึ่งของคุณเฉลิมพลคืออะไรคะ
รีสอร์ทครับ
รีสอร์ทค่ะ
ยังไงครับเปิดที่ไหนครับ
อยู่ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ก็เปิดมาประมาณ 10 กว่าปีแล้ว น้องก็พูดว่าไปพัก ผมพักมากมายไปที่ไหนก็นอนรีสอร์ทเลย
ครับ
เอ๊ะถ้าเรามีรีสอร์ทเป็นของตัวเองมันจะยังไงก็
สักที่หนึ่ง
บางครั้งก็ไปนอนห้องแคบๆเราก็อยากให้แขกพักสบายเราก็ทำให้มันกว้างหน่อย
ครับผม
ก็เลยคิด
ชื่ออะไรครับรีสอร์ทพี่เฉลิมพลชื่อ
มาลาคำรีสอร์ทครับ
มาลาคำรีสอร์ทอยู่วารินชำราบนะครับ
ให้พี่เฉลิมพลฝากเบอร์อีกสักครั้งได้ไหมครับ
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้ 081 660 7965
ครับได้ยินแล้วนะครับ
ครับ
081 นะครับ
มาดูคะแนนกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้น้องป๊อกนะคะ1คะแนนนะคะ น้องก้อง1คะแนน น้องเจินยังไม่มีคะแนนแล้ว น้องบีม1คะแนนแล้วค่ะ ให้พี่เฉลิมพลฝากนะคะ
ผลงานครับ
ฝากผลงานวงดนตรีครับเฉลิมพลมาลาคำก็ยังเห็ดวงอยู่คือเก่าครับ แล้วก็ปีนี้ยิ่งพัฒนาวงให้ยิ่งใหญ่กว่าเก่า เบิ่งผลงานปีนี้รับรองว่าบ่ผิดหวังครับ และก็ขอฝากอัลบั้มชุดใหม่ครับ คือชุดที่กำลังจะร้องให้ฟังอยู่เดี๋ยวนี้ครับ
ค่ะ
คือชุดเปิดตำนานบักจอบลอย
สำหรับบักจอบหลอยนะคะ อยากจะไปหลบเมียที่ไหนก็ไปได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเฉลิมพลมา
ขอบคุณพี่เฉลิมพลครับ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวถ้าเช่นนั้นนะครับวันนี้เวลาเราหมดลงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปฟังเพลงเพราะๆจากอัลบั้มใหม่ของคุณเฉลิมพลมาลาคำกันนะครับ ส่วนพวกเราทั้งหมดลาไปก่อนครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นะครับเป็นไม้ที่สำหรับว่าใช้กำกับเสียง
มาทำไมให้อายบ้านนาดวนน้อง ไม่ต้องกลับคืนมา
ใส่ใจใส่รักกับน้องวิก3ชวนรักชุมชนกันครับ ร่วมมือกันเอาใจใส่ดูแลชุมชนของเราให้น่าอยู่เป็นสังคมที่ดีนะครับ
ระหว่างวันผิวแอปสะสมความหมองคล้ำแต่ผิวผลัดคืนให้กระจ่างใสได้ตอนกลางคืน
Garnier Light Night ด้วยสารสกัดบริสุทธิ์จากมะนาวและผลไม้ ช่วยผลัดเซลล์ผิวหมองคล้ำอย่างอ่อนโยน พร้อมปรับผิวให้ดูกระจ่างใสขึ้นขณะที่คุณหลับ
เพื่อวันใหม่ผิวดูกระจ่างใสเป็นจริงได้ วัดดูสิ
พิเศษผิวดูกระจ่างใสครบสูตรเพียง199 บาทถึง 30 มิถุนายนนี้
เพราะเราใส่ใจ
Garnier
ไม่ว่าใครที่ไหน ก็ไปถึงจุดหมายได้ ระบบนำทางฟรีตลอดชีพจาก Ovi Maps พร้อมใช้วันนี้บนมือถือโนเกียของคุณ
เมื่อกีวีและแอคทีเวียรวมตัว สิ่งที่ได้ก็ยิ่งกว่าเดิม ใหม่ รวม 2 ประโยชน์จากกีวีและแอคทีเรกูลาลิสในโยเกิร์ต มีส่วนช่วยในการขับถ่าย อร่อยกับเนื้อผลไม้ ใหม่แอคทีเวียกีวี
ดูละครจบแล้ว ไปเต้นกันต่อดีกว่า
Samsung One TV มือถือดูทีวีได้
Samsung One TV ดูทีวีได้ทุกที่ ออนไลน์ได้ทุกเวลา
ถ้าคิดว่าใช้ whitening ที่มี UV แล้วผิวจะไม่กลับคล้ำเสียง่าย คิดใหม่ เพราะแดดอาจทำร้ายลึกถึงเซลล์ผิว ใหม่นวัตกรรมอีกขั้นจาก Nivea White ด้วย UV Cell Protect เป็นสองเกราะปกป้องเซลล์ผิวจาก UVA และ B พร้อมช่วยฟื้นบำรุงผิวคล้ำเสีย อวดผิวใส มั่นใจกว่าเคย ใหม่สองสูตรจากนีเวีย เพราะความสวยงามคือความมั่นใจ
ใส่ใจใส่รักกับน้องวิกสามชวนรักชุมชนกันครับ ร่วมมือกันเอาใจใส่ดูแลชุมชนของเราให้น่าอยู่ เป็นสังคมที่ดีนะครับ
โฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิซอกซอนทำความสะอาดได้ทั่วถึงกว่า รสอูมามิรสอร่อยกลมกล่อมจากอายิโนโมโตะ แลคตาซอยเอ็กตร้า300 ไฮแคลเซียม 2 กล่องให้ปริมาณแคลเซียมเพียงพอต่อวัน
ปีนี้ร้อนมากครับ ร้อนจริงๆครับ ผมเชื่อว่าทุกคนรู้สึกได้เลยว่าร้อนจริงๆ ผมเนี่ยสัมภาษณ์เนี่ยโทษนะครับเหงื่อยังแตกอยู่เลยก็ช่วยกันนะครับ จริงๆมันไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าหน้าที่รณรงค์อย่างเดียว มันเป็นหน้าที่ของทุกๆคนนะครับที่จะช่วยกันทำอะไรก็ได้ครับ เลิกใช้ถุงพลาสติกใช้ เลิกเปิดแอร์ปิดแอร์คือมันมีวิธีการเยอะมาก ผมเชื่อว่าทุกคนเรียนรู้ได้อยู่แล้ว ช่วยกันนะครับ เพื่อโลกของเราครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรีพรหมช่วย
สวัสดีค่ะ ดิฉันวีรินทิรานาทองบอดจรัสค่ะ
ค่ะ ได้เวลาเรื่องจริงคนบันเทิงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่แหม่มค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ SMS ของเรานะคะ ก็จะขอเชิญชวนแฟนๆ โต๊ะข่าวบันเทิงค่ะ ส่งข้อความร่วมแสดงความยินดีกับผู้กำกับหญิงไทยคนเก่งของเรานะคะ คุณใหม่อโนชาสุวิชากรพงศ์ที่สามารถคว้ารางวัลจากงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติทรานซิลเวเนียที่ประเทศโรมาเนียมาได้สำเร็จค่ะ
ค่ะ ซึ่งในช่วงทอล์กนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเธอด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของอาสีเทานะคะ ปีนี้ท่านก็มีอายุ 78 ปีแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ก็ไปเลี้ยงพระเพลนะคะท่ามกลางบรรดาญาติๆค่ะ
ค่ะ
จัดวันเกิดแบบพอเพียงท่ามกลางบรรยากาศอันอบอุ่นภายในครอบครัวค่ะสำหรับนักแสดงตลกอาวุโสจรัญเพชรเจริญหรือสีเทาที่ทำบุญวันเกิดอายุครบ 78 ปีแบบเรียบง่าย เลี้ยงพระเพลหนึ่งรูป พร้อมถวายสังฆทาน ที่วัดชินวรารามวรวิหาร โดยมีภรรยาและลูกหลานมาร่วมทำบุญกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา งานนี้ซูเปอร์สตาร์เบิร์ดธงชัยมะอินไตยังฝากพวงมาลัยมากราบเนื่องในวันเกิดอีกด้วยค่ะ
มาก็พร้อมหน้ามันชื่นใจอันนี้ต่ออายุได้เลยนะต่ออายุได้เลยคือทุกปีนะวันเกิดต้องมาทำบุญที่วัดชินวรารามเพราะเป็นวัดที่อาบวชถวายในหลวงตอนนั้น ก็คือพูดตามความเป็นจริงที่มีชีวิตอยู่ได้ขณะนี้นั่งหายใจอยู่ได้เนี่ยนะ ถ้าไม่ได้บารมีในหลวงสีเทาก็เป็นสีขี้เถ้าไปแล้วเนี่ยของขวัญเป็นพิเศษก็คือเห็นหน้าแล้วยิ้มกันแล้วก็ขอให้ อายุยืนนะแต่อย่าให้ถึงร้อยนะมันจะถึงร้อยหรือเปล่าไม่รู้ เคยอยู่แค่ป้อแป้ก็พอแล้วอยู่อะไรกันนานนักหนา นี่ก็ยังไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกกี่ปีแต่จะอยู่ต้องอยู่ต้องอยู่ ถ้าไม่อยู่วันไหนจะแจ้งล่วงหน้าหรือไม่จะโทรศัพท์บอก ครับขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โสภิดาสุขันโทรายงาน
ค่ะสุขภาพของอายังแข็งแรงอยู่เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เห็นแล้วชื่นใจนะคะ มากันที่เรื่องของคุณโก๊ะตี๋ตลกขายดีกันบ้างนะคะ หลังจากที่ประสบความสำเร็จจากการจัดทอล์กโชว์คอนเสิร์ตครั้งแรกของตัวเองไปเมื่อปีที่แล้วค่ะ
ค่ะ
มาปีนี้ก็เตรียมจัดทอล์กโชว์คอนเสิร์ตครั้งที่ 2 ขึ้นนะคะ ภายใต้ชื่อคอนเสิร์ต Cafe on Stage ตอนโก๊ะตี๋6แพร่งค่ะ พร้อมทั้งมาเปิดเผยเรื่องราวของหัวใจด้วยนะคะ ว่าได้มั่นหมายกับแฟนสาวนอกวงการมาแล้วถึง 3 ปี ซึ่งมีการคบหาดูใจกันยาวนานถึง
ค่ะ
7 ปีทีเดียวค่ะ
ประสบความสำเร็จจากทอล์กโชว์คอนเสิร์ตครั้งแรกของตัวเองเมื่อปีที่แล้ว ตลกขายดีโก๊ะตี๋ก็ได้ไฟเขียวจากเอทามีเดีย เตรียมส่งทอล์กโชว์คอนเสิร์ตลำดับที่ 2 มาสร้างความสนุกสนานค่ะ โดยใช้ชื่อว่า Cafe on Stage